Teoxane บริษัทผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ความงามคุณภาพจากสวิตเซอร์แลนด์ เดินหน้าผลักดันการเติบโตในวงการความงาม พร้อมคว้าตัวเอมสรรเพชญ์ คุณากร นักแสดงหนุ่มมากความสามารถมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก พร้อมเปิดตัวเป็นครั้งแรกในงาน BJCAestheticAwards สองพันยี่สิบห้า งานประกาศรางวัลความงามสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ภายใต้ธีม ImmersiveBeauty ที่จัดขึ้นโดยเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัด เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในวงการความงามตลอดปีที่ผ่านมา
ครับ
ต้องต้องเป็นน้องเอมเลยค่ะ น้องเอมเป็นเป็นความงามอย่างเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆค่ะ ก็จะขอส่งถ่ายความมั่นใจให้กับทุกๆท่านที่ได้สัมผัส Teoxane นะคะ ก็จะได้มีทั้งความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความงามความมั่นใจอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องอธิบายเลยค่ะว่าก็ต้องขอบคุณคุณน้องเอมนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติทาง Teoxane ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีระดับโลกค่ะ
เออ ครับ
ก็จากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งความยืดหยุ่นของ
อาครับ
hyaluronic ของ acid นี่ก็จะเพิ่มความเป็นธรรมชาติที่ดูไม่ออกเลย
ครับ
แต่ว่า
เป๊ะ
อืม
ยืดหยุ่นแล้วก็งดงามมากค่ะ
ครับอ่ะเอมครับความรู้สึกครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับเป็นยังไงบ้างเลยครับ
ครับ ตื่นเต้นมากครับแล้วเป็นเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของแบรนด์และสินค้าคุณภาพระดับโลกจริงๆครับจริงๆเลยครับแล้วแล้วเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะช่วยตีจุด
ครับ
pain point ได้อย่างง่ายดายแล้วแล้วมันทำให้ดูธรรมชาติทำให้ดูเต็มนะครับแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมช่วงนี้
ครับ
โดยเฉพาะมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มเข้างานทำงาน แล้วก็ต้องต้องให้ความสำคัญกับการดูแลผิว การดูแลหน้ารูปร่าง ความมั่นใจสำคัญมากครับ แล้วและสินค้านี้ช่วยช่วยโดยตรงเลยครับเขินครับเขินมากครับ
เนาะ
เขินมากเนี่ยตอนนี้ก็เขินอยู่ครับ
รู้สึกยังไงเขินยังไงบ้างครับ
เออค่ะก็ขอฝาก
อ่า
Teoxane ไว้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ที่สุดแล้วเลยของฟิลเลอร์ค่ะ ก็จะเป็นความงามที่ดูเป็นธรรมชาติ และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพิ่มความมั่นใจที่มีมากอยู่แล้วให้ต่อยอดขึ้นไปอย่างยิ่งยวดขอบคุณมาก
อ่า
ครับก็ฝากฟิลเลอร์ของ Teoxane ด้วยนะครับ เป็นฟิลเลอร์เติมเต็มดูธรรมชาติเพิ่มความมั่นใจทุกคน ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเลย
ครับ